วันหยุดว่างๆก็ออกไปหาตกปลาช่อนตามข้างทาง ก็จะใช้เบ็ด2ชุดนะครับ ก็คือชุดนี้สำหรับตีเหยื่อผิวน้ำก็เอาไว้ตี skipping
หมายโล่งๆนี้ตี skipping สิครับ
ตี skipping กำลังเล่นนะครับกำลังฝึก ได้ไม่ได้ก็ช่างขอให้ได้เล่น การตี skipping การตี skipping เป็นการ โยนเหยื่อเข้าไปในพุ่มไม้หรือว่าในอุปสรรคลึกๆนะครับ เพราะว่าบางทีปลาช่อนมันซ่อนอยู่ข้างในล้วงเข้าไปครับล้วงเข้าไปล้วงไปควักมันออกมา
เห็นมีไล่กัดลูกปลาอยู่หน่อยนึง ไล่กัดลูกปลา ตับตุ๊บตับ
เสียดายตอนปลากัดมัวแต่ก้มอยู่กล้องเลยคว่ำหน้า
กัดแล้วครับ
เลยไม่เห็นตอนปลามันฮุกปุ๊บนะครับ
ลากไปลูกลากไป กัดแล้วนะ อยู่หรือเปล่า วัดแล้วนะวัดแล้วนะ วัดแล้วนะ skipping ได้ผล ฮะ เหยื่อกับปลาเกือบเท่ากัน จัดไปอย่าให้เสีย